เอาละทุกคนได้เวลาเริ่มคาบเรียนแล้ว เฮ้อเฮ้อไม่ไหวแล้วรู้สึกปวดขี้เออ ขี้ตรงนี้แม่งเลยก็แล้วกันเออ เออ ปาบ เออเข้าสุดเลยเออ ฮะเมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ จบกันชีวิตในรั้วโรงเรียนของฉัน นี่นี่แกไอคนเมื่อกี้น่ะทุเรศนะว่าไหม ใช่แล้วแก ตัวเป็นกลวยแล้วก็ยังขี้แตกอยู่อีกเออ เนาะ พูดให้คนอื่นซะดีนะอีดอกทองเออช่างเติด เอาหน้าเอาหน้าช่างหัวมันเถอะ ช่างอีนางกะลีมัน แล้วมึงเป็นไรมากไหมวะ สนใจอัดถั่วดำกับกูเปล่า ฮะมึงว่าไงนะถั่วอะไรนะ กูฟังไม่ทัน เอี้ย เฮ้อวัยรุ่นน้องวัยรุ่นเผลอแป๊บเดียวจะอัดถั่วดำกันแล้วหรือ เออคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอาจารย์ นี่เดินผ่านเก๊กซะหน่อยเพื่อความหล่อ <laughs> ฮ่าฮ่า เอาละ ได้เวลาระเบิดถังขี้แล้วฟันกี้ เบาๆหน่อยเฮ้อไม่นะรูตูดของฉันเออ เออดูดปากโอ้ yes โอ้รู้สึกดีชะมัดเลย เออถั่วดำไม่แบ่งฉันเลยเลยเออกล้ามาถั่วดำเพื่อนของฉัน